太极气功十八式是根据太极拳的轻柔、和缓、意气相随等特点，
ไทชิชี่กงสิบแปดท่าชุดที่หนึ่ง โดยท่านอาจารย์หลินโฮ่วเสิ่น
结合气功的调身、调心、调息三要素编导而成。
ให้เสียงเป็นภาษาไทยโดย ไทชิบายกูรูมน หนึ่ง
体式调息。
ปรับลมปราณ หายใจเข้า หายใจออก เข้า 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 ออก
开阔胸怀。
สอง ยืดอกขยายทรวง หายใจเข้า หายใจออก เข้า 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 ออก
挥舞彩虹。
สาม ร่ายรำสายรุ้ง หายใจเข้า หายใจออก เข้า ออก เข้า ออก เข้า อ อก เข้า ออก เข้า ออก สี่
轮臂分匀。
ควงแขนแหวกเมฆ หายใจเข้า หายใจออก เข้า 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 ออก ห้ายืนมั่นดัดแขน
进步到顶峰。
หายใจเข้า หายใจออก เข้า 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 ออก หก
湖心划船。
พายเรือกลางน้ำ หายใจเข้า หายใจออก เข้า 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 ออก เจ็ด
肩前托球。
ยกบอลหน้าไหล่ หายใจเข้า หายใจออก เข้า ออก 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 แปด หมุนกายชมจันทร์
转体望月。
หายใจเข้า หายใจออก เข้า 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 ออก เก้าหมุนเอวผลักฝ่ามือ
转腰推掌。
หายใจเข้า หายใจออก เข้า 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 ออก สิบหมาปู้
马步云手。
มือเมฆ หายใจเข้า หายใจออก เข้า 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 ออก สิบเอ็ดช้อนทะเลชมเวหา
捞海观天。
หายใจเข้า หายใจออก เข้า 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 ออก สิบสองผลักคลื่นช่วยกระเพื่อม
推波助浪。
หายใจเข้า หายใจออก เข้า ออก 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 เเข้า ออก เข้า ออก เข้า ออก สิบสามพิราบกระพือปีก
飞鸽展翅。
หายใจเข้า หายใจออก เข้า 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 สิบสี่
伸臂冲拳。
ยื่นแขน พุ่งหมัด หายใจเข้า หายใจออก เข้า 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 สิบห้าห่านป่า
大雁飞翔。
เหินบิน หายใจเข้า หายใจออก เข้า ออก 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 สิบหก วนเวียนหมุนวงล้อ
环转飞轮。
หายใจเข้า หายใจออก เข้า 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 ออก สิบเจ็ด
踏步拍球。
ย่ำเท้าตบบอล หายใจเข้า หายใจออก เข้า ออก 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 เข้า สิบแปดผ่อนคลายลมปราณ
按掌平气。
หายใจเข้า หายใจออก เข้า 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 ออก หูฝ่ามือทั้งสองข้าง
拍掌收功。
สิ้นสุดการฝึกไทชิชี่กง สิบแปด ท่าชุดที่หนึ่ง